สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรียนบัญชีกันนะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ลูกหนี้นะคะ แต่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของลูกหนี้ที่เก็บเงินไม่ได้นะคะ ซึ่งลูกหนี้ที่เก็บเงินไม่ได้ค่ะ เราจะแสดงฐานะ แสดงในงบแสดงฐานะทางการเงิน โดยการทำการประมาณการจำนวนลูกหนี้ที่คาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้ ตลอดอายุของลูกหนี้ นั่นคือเราเรียกว่าค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ Allowance for Impairment Account Receivable นะคะ ซึ่งทำให้ลูกหนี้ที่แสดงในงบการเงินเนี่ยใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด เราเอาลูกหนี้ไปลบด้วยค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ก็จะได้เป็นมูลค่าสุทธิที่จะได้รับ Net Realized Value นะคะ Net Realizable Value นะ ทีนี้วิธีการตั้งค่าเผื่อค่ะ โดยปกตินะคะ ที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้ว เคยเรียนรู้ในเรื่องของรายการปรับปรุงมา ก็คือเราจะตั้งค่าเผื่อจากยอดขายกับยอดลูกหนี้นะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ในเรื่องนี้ในครั้งนี้นะคะ เราจะตั้งประมาณการค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ตามอายุของลูกหนี้ ซึ่งจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากกว่าเดิมนะคะ เนื่องจากว่า ลูกหนี้ที่เลยกำหนดชำระไปแล้วเนี่ยค่ะ โอกาสที่ลูกหนี้จะกลับมาชำระเนี่ยค่ะ ก็จะน้อยลงนะคะ ซึ่งการประมาณการมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งปกติค่ะ เวลาเราตั้งประมาณการเราจะเดบิตด้วยขาดทุนจากการด้อยค่าของลูกหนี้ หรือหนี้สงสัยจะสูญแล้วเครดิตค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ หรือค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะ ซึ่งขาดทุนจากการด้อยค่าของลูกหนี้นะคะ อยู่ในหมวดของค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งก็จะบันทึกทางด้านเดบิตนะคะ ส่วนค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้นะคะ อยู่หมวดสินทรัพย์ก็จริง โดยปกติสินทรัพย์เราจะบันทึกทางด้าน เดบิตนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวลดยอดนะคะของมูลค่าลูกหนี้ มันก็เลยบันทึกทางด้านเครดิตนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตัวอย่างนะคะ นะ ก่อนสิ้นปีนี้ค่ะ มีรายการ ดังนี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับลูกหนี้ เขาบอกว่าเขามี account receivable ค่ะ ลูกหนี้ทางการค้าเนี่ยค่ะ อยู่ที่ 190,000 เท่าไหร่คะ 196,200 นะคะ แล้วเขามี allowance for impairment ก็คือค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้เนี่ยค่ะ อยู่ทางด้านเครดิตเนี่ยค่ะ อยู่ที่ 1,800 นะคะ แล้วเขาให้ credit term คือ 2/10 ถ้าคุณมาชำระภายใน 10 วัน จะได้รับส่วนลด 2% แต่ credit term เนี่ยนะคะ คุณต้องมาชำระไม่เกินวันที่ 10 ของเดือนถัดไป นี่คือ credit term ของเรานะคะ แล้วเขาบอกว่าข้อมูลเนี่ยค่ะ ข้อมูลด้านล่างเนี่ยค่ะ โชว์ในเรื่องของอะไรคะ account receivable นะคะ account receivable แล้วก็ประมาณการในเรื่องของค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ว่าจะหักเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้ค่ะ ในเดือน March ในเดือนมีนาเนี่ยค่ะ เขาบอกเขามียอดลูกหนี้เนี่ยค่ะ 80,000 ในเดือน Feb เนี่ย 50,000 ในเดือน January เนี่ย 35,200 แล้วในเดือน December ค่ะ อยู่ที่ 17,000 แล้วก็ก่อนเดือน December อยู่ที่ 14,000 ซึ่งถ้าคุณมองไปนะคะ ถ้าเอาให้ง่ายนะ จะเขียนให้ดูว่า อันนี้เป็นปี x1 อันนี้เป็น PX0 นะคะเป็น PX0 นะคะยอดลูกหนี้นะคะ ทีนี้ค่ะในเมื่อเขาบอกว่า credit term เนี่ยค่ะคุณต้องชำระภายในวันที่10ของเดือนถัดไปนะคะภายในวันที่10ของเดือนถัดไปนะทีนี้เขาบอกเขาประมาณการค่ะบอกว่าถ้าลูกหนี้ยังไม่ถึง due เนี่ยเขาจะประมาณการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูงอยู่ที่ 1% แต่ถ้าดึงเกิน due ไปแล้ว1วันแต่ไม่เกิน30วันเนี่ยเขาขอตั้งประมาณการที่ 2% นะแต่ถ้าเกินไป 31-60 วันจะตั้งประมาณการที่ 5% และ 61-90 วันจะที่ 30% ส่วนถ้ามากกว่า 90 วันจะตั้งประมาณการที่ 50% ทีนี้จะตั้งยังไงล่ะนะคะจะตั้งยังไงนะคะ เราก็ต้องมาหาก่อนว่าเฮ้ยอะไรที่เกิน due อะไรที่ยังไม่เกิน due เราก็ต้องไปดูก่อน ในเดือน March due มันเป็นไว้เกินวันที่10ของเดือนถัดไปฉะนั้นมันจะไปจ่ายในเดือนอะไรคะเดือนเมษาถูกไหมฉะนั้นเนี่ยจ่ายในเดือนเมษา นะคะจะจ่ายในเดือนเมษานะจะจ่ายในเดือนเมษาในเดือนเขาเรียกว่าอะไร ในเดือนเมษาเนาะไม่เกินวันที่10นะคะก็จะจ่ายในเดือนเมษาเนี่ยไม่เกินวันที่10นะคะ แสดงว่ามันถึง due หรือยัง มันยังไม่ถึง due นะคะมันยังไม่ถึง due เนาะ ฉะนั้นจริงๆเขาต้องจ่ายในเดือนเมษาวันที่ไม่เกินวันที่10นะคะ April นะ April ไม่เกินวันที่10นะคะแต่ทีนี้ค่ะ ในเดือน Feb ล่ะ ในเดือน Feb ก็ต้องจ่ายไม่เกินวันที่เท่าไหร่คะไม่เกินเดือน March ไม่เกินเดือน March วันที่10แต่วันนี้ค่ะอยู่ที่วันที่เท่าไหร่คะณวันนี้อยู่ที่31 March แล้ว นะคะอยู่ที่วันที่31มีนาแล้ว นะคะฉะนั้นคุณต้องไปดูก่อนว่ามันเกิน due มากี่วัน แสดงว่าตั้งแต่วันที่10เนี่ย นะคะถึง31เนี่ยเขาเกิน due มากี่วันนะคะเขาก็เกิน due มา21วัน นะคะทีนี้ค่ะเดือน Jan ค่ะเดือน Jan ก็ต้องไปชำระในเดือน Feb ไม่เกินวันที่10หลังจากนั้นมันอยู่ไหนล่ะถึงเดือน March เนี่ยมันเกิน due มากี่วันแล้วนะคะมันเกิน due มากี่วันคุณก็ต้องไปคำนวณนะคะเดือนมีนาขอโทษค่ะเดือนกุมภามี28วันแล้วก็28ไปลบ10ก็คือ18วันกับเดือน มีนานะคะมีนาคือกี่วันล่ะมีนาคือ31วันฉะนั้นรวมแล้วเป็น49วันนะคะ49วัน ต่อมาค่ะในเดือน Dec ค่ะ ในเดือนธันวานะคะธันวาเนี่ยก็ต้องมาชำระในเดือน Jan ในเดือน January ไม่เกินวันที่10ถูกไหมเพราะว่าเขาบอกว่า ยอด due มันถึงแต่ทีนี้มันมียอดลูกหนี้อยู่แสดงว่ามันเกิน due มาแล้วฉะนั้นเราต้องหาก่อนว่าตั้งแต่เดือน Jan ถึงเดือน March วันที่31เนี่ยมันเกิน due มากี่วันนะคะฉะนั้นเดือน Jan เนี่ยมี31วันเอา31ไปลบ10ค่ะแล้วเดือนมีนาเดือนกุมภาเนี่ยมี28วัน แล้วก็เดือนมีนาอีก31วันรวมแล้วเนี่ยเป็น80วัน นะคะแต่ถ้าเดือน Dec เนี่ย ก่อน period Dec เนี่ย เราก็คิดว่า อ๋อ มัน period Dec ไปแล้วกันเนาะ อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยก่อน period Dec คุณก็คิดเดือน Dec ก่อน Dec ไม่เกินวันที่ 10 นะ ถึง 31 มีนา คุณลองคิดคร่าวๆว่ามันกี่วันนะคะ ฉะนั้นเอา 31 ค่ะ เดือน Dec มัน 3 December เนาะ ธันวา มัน 31 วัน ลบ 10 มกรา 31 วัน กุมภา 28 วัน มีนา 31 วัน ฉะนั้นมัน 111 วัน อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วแหละว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้อะไรยังไม่ถึง due ล่ะ อ๋อ ก็เดือน March ไง ยอด 80,000 เอามาใส่ได้เลยนะคะ ที่ไม่เกิน due ก็คือ อันนี้ 50,000 ยอด 50,000 ที่ยังไม่เกิน due เพราะมัน 21 วัน ยอด January 35,200 มัน 49 วัน มันยังไม่เกิน มันก็จะอยู่ใน range นี้ 35,200 นะคะ เดือน December ล่ะ มัน 80 วัน 17,000 อ่ะ มันก็จะอยู่ในช่วง 16 61ถึง90 วัน ส่วนอันนี้มันจะอยู่ในเดือน 14,000 มันจะเป็น 110 วัน ฉะนั้นเราก็จะรวมกันได้ 196,200 นะคะ อ่ะ ทีนี้คุณก็มาคำนวณ 80,000 คูณ 1% ก็คือ 800 นะคะ 50,000 คูณ 2% ก็คือ 1,000 35,200 คูณ 5% ก็คือ 1,760 17,000 คูณ 30% ก็คือ 5,100 นะคะ ที่เราจะต้องประมาณการ คูณ 50% ก็คือ 7,000 ทีนี้เราเอามาบวกกันค่ะ เอา 800 บวก 1,000 บวก 1,760 บวก 5,100 แล้วก็บวก 7,000 นะคะ คุณจะได้ค่าเผื่ออยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ อยู่ที่ 15,600 นะคะ อยู่ที่ 15,600 แต่เขาบอกว่าเขามียอด allowance for impairment เดิม อยู่ทางด้านเดบิตอยู่เท่าไหร่คะ 1,800 ฉะนั้นเนี่ยคุณจะตั้งค่าเผื่อเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ล่ะ นะคะ คุณก็เดบิตอะไรคะ เดบิต loss on impairment account receivable แล้วเครดิต allowance for impairment account receivable ที่เท่าไหร่ล่ะ คุณก็ดู คุณต้องการปีนี้ 15,600 แต่ของเดิมมีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ 1,800 คุณก็มาลบออก แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องตั้งเพิ่มที่เท่าไหร่ เอ๊ะ ขอโทษนะคะ มันต้องเป็น 15,660 ไหม เห็น 60 อยู่ มันต้องเป็น 15,660 นะคะ คุณมีของเดิมอยู่ 15,660 ลบ 1,800 ฉะนั้นคุณจะต้องตั้งเพิ่มอีก 13,860 ค่ะ แต่ถ้าเป็นยอดขายตั้งจากยอดขายคำนวณได้เท่าไหร่คุณตั้งได้เลยนะคะ อ่ะนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของ allowance for impairment account receivable หรือค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครก็แล้วแต่นะคะที่ติดตามอยู่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ